คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions 1 ปีกับพระกิตติคุณของพระเยซูคริสต์
วันที่ 30 ตุลาคม ความอัศจรรย์ของลาและลูกลา ยอห์นบทที่ 12 ข้อ 14-15 และพระเยซูทรงพบลูกลาตัวหนึ่ง จึงทรงลานั้น ดังคำที่เขียนไว้ว่า ธิดาแห่งศิโยนเอ๋ย อย่ากลัวเลย จงดูกษัตริย์ของเธอเสด็จมาประทับบนลูกลา อ่านเพิ่มเติมเพื่อเข้าใจบริบท ยอห์นบทที่ 12 ข้อ 12-16 มัทธิวบทที่ 21 ข้อ 1-11
เหตุการณ์นี้ทำให้คำพยากรณ์ในพระธรรมเศคาริยาบทที่ 9 ข้อ 9 เกิดขึ้นเป็นจริง โปรดสังเกตว่าถ้อยคำและวิธีการสำเร็จตามคำพยากรณ์ของเศคาริยามีความเฉพาะเจาะจงอย่างมาก เขาพยากรณ์ว่าพระเยซูไม่ได้เพียงแต่ทรงลาเท่านั้น แต่เป็นลูกลาโดยสมบูรณ์ นอกจากนี้เศคาริยายังระบุว่าผู้คนร่าเริงยินดีอย่างยิ่งและโห่ร้องถึงสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น พระกิตติคุณทั้งสี่เล่มได้ระบุถึงการเสด็จมาอย่างผู้มีชัย มีแต่เพียงพระธรรมมัทธิวที่ระบุว่ามีแม่ลาและลูกลา คำอธิบายอย่างง่ายถึงข้อแตกต่างนี้คือ พระเยซูทรงลูกลาในขณะที่มีลาเดินตามมาด้วย ไม่ต้องสงสัยเลยว่าพระองค์ทรงสัตว์ชนิดใดชนิดหนึ่งมาตามทางแน่ ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมมัทธิวบทที่ 21 ข้อ 1-4 ไม่เพียงแค่เป็นเรื่องอัศจรรย์ที่พระเยซูทรงทราบเกี่ยวกับเรื่องลาหรือลูกลา แต่รวมถึงสถานที่ที่จะเจอมันด้วย พระเจ้าทรงทำการอัศจรรย์บางอย่างกับเจ้าของสัตว์เหล่านี้ เพื่อให้เขายินดีที่จะปล่อยพวกมันมา เป็นไปได้ที่พระเจ้าจะทรงเปิดเผยสำแดงแก่ชายผู้นี้ว่า พระเยซูทรงต้องการสัตว์ของเขา บางทีเขาอาจจะเป็นผู้ติดตามพระเยซูที่มีศรัทธาแรงกล้ายอมถวายสัตว์เหล่านั้นแด่พระเจ้าด้วยความยินดี เมื่อเขารู้ว่าพระองค์ทรงต้องการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เจ้าของประสงค์จะถวายสัตว์ของเขาแด่พระองค์ หรือการที่พระเยซูทรงทราบอย่างชัดเจนว่าจะไปเอาพวกมันมาจากที่ไหน ล้วนแล้วแต่เป็นการอัศจรรย์ทั้งสิ้น พระเยซูไม่ได้ทรงอาศัยอยู่ในกรุงเยรูซาเล็มมาระยะหนึ่งแล้ว และไม่มีสิ่งบ่งชี้ว่าพระองค์ได้จัดเตรียมเรื่องลากับลูกลาไว้กับใครไว้ล่วงหน้า สิ่งนี้คือความรู้ที่เหนือธรรมชาติของพระเยซูผ่านพระวิญญาณบริสุทธิ์โดยแท้ ดังนั้นจงให้ของประทานของพระเจ้าทำงานผ่านเราในวันนี้ เช่นเดียวกับที่พระเยซูทรงทำ
เมื่อเราดำเนินชีวิตตามการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในชีวิตและในงานรับใช้ เราจะเห็นการอัศจรรย์ การทรงนำ การจัดเตรียม และการเกิดผลที่มาจากพระองค์
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ขอให้ลูกรับใช้พระเจ้าตามการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ เพื่อลูกจะได้รับการจัดเตรียม และลูกจะไม่ขาดสิ่งดีอันใดในงานรับใช้ ลูกเชื่อว่า พระเจ้าจะเตรียมให้ลูกในทุกความจำเป็น ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน